ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับในเมืองนี่ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี สองพันสิบสาม นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห สวยมากนะครับผมให้ดูนะครับ สีขาวสวยฉ่ำเงางามเลยนะครับผมคันนี้นะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบ multi-reflector ดวงใหญ่นะครับผมโลโก้ Mitsubishi นะครับผมรถสีเดิมสวยๆเลยนะครับผมนะด้านข้างนะผมคันนี้นะครับเราจัดให้พิเศษนะครับออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยคุณต้องได้รถแต่งพร้อมขับไปเลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับแม็กขอบ สิบห้า นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะผมคันนี้นะรถสวยๆเลยนะผมสีขาวสวยครับด้านข้างมีเบ้ามือจับนะผมตัวนี้นะอ่าสวยงามเลยนะครับนี่ครับเบ้ามือจับนะผมแล้วก็กันรอยถังน้ำมันแบบโครเมียมนะครับผมโอ้โหสวยงามมากนะผมนะ ต่อมาด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับผมคันนี้นะเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมด้านท้ายก็ไฟท้ายดวงใหญ่นะครับผม ไฟท้ายดวงใหญ่นะครับผมแบบ แอล อี ดี นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้นะครับผม Mitsubishi Mirage นะครับผมความมือจับรอบคันเลยนะครับ แฮชแบ็กห้าประตูแน่นอนว่าเปิดได้อยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะ ภายในนะครับผมนี่ครับเก็บของสัมภาระด้านท้ายรถได้อย่างเยอะเลยนะครับผม นะเหมาะสำหรับคนที่ชอบการเดินทางนะครับหรือว่าเดินทางไปไกลๆเนี่ย ก็ใช้เจ้า Mitsubishi Mirage ตัวนี้เนี่ยขนของได้เลยนะครับผมนะ ต่อมานะครับภายในห้องโดยสารนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ สามารถเดินทางได้หลายคนนะครับผมนะนั่งได้อย่างสบายๆนะครับ เดินทางได้หลายคนนะครับเบาะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ นุ่มนะครับผมฟองน้ำยังเน้นๆอยู่เลยแน่นๆอยู่เลยนะครับ ไม่มียุบไม่มีย้วยนะครับผมนะด้านหลังก็เดินทางได้ประมาณสักสามคนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมห้องโดยสารฝั่งคนขับนะผมตัวนี้นะก็ได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะผมเบาะผ้าทรงสปอร์ตเลยนะครับรถสวยๆเลยนะผมคันนี้นะมาพร้อมกับนี่ครับออปชั่นนะครับเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะผมแอร์แบบเป็นนวดนะครับอุณหภูมิที่มือนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมแบบ ซี วี ที นะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับยูเทนหุ้มหนังนะครับแบบไฟฟ้านะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับไมล์วิ่งนะครับผมรถปีสองพันสิบสามเนี่ยไมล์วิ่ง หกหมื่น กิโลเองนะครับไมล์จริงไมล์แท้มีการกรองมาอย่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่ารถวิ่งไมล์น้อยมากๆนะครับหารถไมล์น้อยอย่างนี้นะครับปีสองพันสิบสามนะครับบอกเลยว่าหนึ่งในร้อยนะครับผมนะคันนี้รถสวยวิ่งน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะครับผมสามสูบสิบสองวาล์วนะครับเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมมาพร้อมระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับป้องกันเราล็อกขณะเบรกนะครับผมเสริมความมั่นใจให้เราเลยนะครับรถสวยเดิมเลยนะผมคันนี้นะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับผมนี่ฮะน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่มีขยับเลยนะครับผมรถสีเต็มคันเดิมนะครับผมนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับใครซื้อรถคันนี้ไปใช้งานนะบอกเลยว่าโอ้โห ได้รถเดิมๆไปขับสวยๆเลยนะผมมาพร้อมกับออปชั่นแต่งเต็มเลยนะผมเดี๋ยวเรามาฟังราคาโปรโมชั่นเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้กันนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับแต่งเต็มๆแบบนี้นะครับออปชั่นที่ให้มานี่ครบครันนะครับผมแล้วก็รถบ้านสวยเดิมแบบนี้นะครับราคาก็แสนจะพิเศษเลยนะผมวันนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราขายกันเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องเสียตังค์ดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะผมผ่อนสบายๆนะเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมนะบอกเลยว่าใครที่หารถใช้งานนี่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะผมใครสนใจนะครับก็จองมาได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะผมตามลิงก์ไลน์ที่ให้ไว้นะหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะโทรก็ได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า สี่ ห้า นะผมปีใหม่ยินดีให้บริการนะครับผมกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งของเรานะผมอ่ะโอเคนะผมฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ